ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็มานำเสนอเทคนิคของมวย จีนอีกคลิปหนึ่งนะครับมวยอี้แชนะครับต่อจากคลิปก่อนหน้านั้นนะครับนะหมัดอี้แชนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเทคนิคนะหลักการนะครับเป็นหนึ่งในหลักการของมันนะครับโอเค อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับนะเหมือนเดิมนะครับ นะ สังเกตนะครับเดี๋ยวใหม่นะครับช้าๆก่อน หนึ่งสอง อ่าผมต่อยแล้ว อัดเข้าไปนะครับสังเกตนะครับสองจังหวะนะครับภายในการออกหมัดหนึ่งครั้งนะครับ อ่า เดี๋ยวลองมาดูเดี๋ยวจะลองทำงี้ครับนะ หลักการของมันก็คือนะครับ ผมต่อยนะ เสร็จแล้ว อีกหนึ่งจังหวะนะครับใช้ไหล่ใช้ตัวช่วยนะครับสมมติผมต่อยปั้ง นะ ครับหรือเป็นหมัดคว่ำ นะ หรือ นะขยับมานิดนึง ปั้งครับ แทรกเข้าไปครับซึ่งใช้ในกรณีที่บางทีเขาอาจจะถอยหลบ ครับมันไม่ถึงผมต่อ ครับอีกรอบนึงนะครับ ปึ๊บปั้ง อ่าครับผมสังเกตนะครับ พอมันถึงแล้ว นะ แทนที่ผมจะดึงแขนกลับเพื่อ ออกมาต่อผม ใช้การเคลื่อนไหล่กับตัวช่วยนะครับ นะปั้งแล้ว อัดเข้าไป อัดเข้าไป อ่าผมหลักการนะครับประมาณนี้นะคร่าวๆ